สวัสดีค่ะ
มันหมุนไม่ได้เนี่ย
วันนี้เราจะมาเล่นตัวอะไรเนี่ย เบเบดไม่ใช่ โยโย่ไม่ใช่ มันคืออะไร
แม่หมุน
แมงหมุน มันหมุนยังไงคะ
อู้
หมุนหรือยัง
ตื่นเต้น
ยังเอาใหม่เอาใหม่ มีไฟโอ้ระวังโดนหน้าตัวเอง ยัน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 
ยันมันก็ไม่หมุนสิ
อ๋อเหรอ
เออหมุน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 
ต้องเล่นยังไงถึงจะหมุน
เอาหมุนหมุน
เออแกว่งหม
โคตุรสนุกเลย
น
สนุกแถว
ขอเล่นด้วยหน่อยได้ไหม
เอ้ยเดี๋ยวสาธิตวิธีการเล่นหน่อยครับ
หมุนแรงๆหมุน
ต้องทำยังไงนะคะ
หมุนหมุนแรงๆ
ต้องหมุนแรงๆก่อนเหรอคะ
ใช่
แล้วทำยังไง ดึงเหรอคะ เอ้าทำไมมันไม่หมุนเลยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เคยเล่นไหมครับเนี่ย
ใหม่นะ เมื่อกี้ต้องเข้ากระปั้นกำปั้นเข้าปั้น โอ้ย เรียกหลายชื่อเลย
อืม
สอนแล้วว่าให้แกว่งก่อ
เอากระเตะไป
เอ
น
อ มีไฟด้วยนะ
โอ้มีไฟด้วยอ่ะโอ้
มีไฟอะไรเล่า
นี่ไง
ไฟปลอม
โอ้
ไฟผีกระสือตัว
โอ้เหรอ
ไฟมีกระสือตัว
จับตรงนี้จับตรงนี้ไม่เดินนะดึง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 ต่อดึงต่อ โอ้
อืมอยากได้ทำยังไงครับ
อยากได้ทำยังไงอ่ะ อยากได้บ้างทำยังไงอ่ะค่ะกี่บาทคะ5 บา
5 บาท
ท 5 บาทเท่านั้นเอ
มี มีขายที่ไหนบ้าง
ง มีขายที่ร้านของคุณครูชมพู่เองค่ะ
ค่าส่งเท่าไหร่ครับ
ค่าส่งน่าจะแพงเยอะ
ทำไมแม่หนูมาช้าจังเนี่ย
ค่าส่งน่าจะแพงอยู่ ของเล่น5 บาทค่าส่ง50
50
ที่หนูทำไม
เออ ถ้าถ้าเด็กๆทำก็ให้ผู้ปกครองทำให้ก็ได้เนาะ
มีไฟ
ได้
เออ
ค่ะ โอเค ขออนุญาตรับสายแล้วนะคะ บ๊ายบาย